ก็จะเด็ดใบแก่ ใบแก่นี่จะเอาออกนะคะ เอาไว้จะเราทำผักกาดดองดูนะคะ เพื่อถนอมอาหารระยะยาวนะคะ จะไปจะลองดองดูนะคะ แล้วเอ่อยอดอ่อนๆนี่เอาไว้ผัดกินนะคะ ผัดกินหรือแกงกินก็ได้ค่ะ ก็จะเด็ดใบแก่ ใบแก่นี่จะเอาออกนะคะ เอาไว้จะเราทำผักกาดดองดูนะคะ เพื่อถนอมอาหารระยะยาวนะคะ จะไปจะลองดองดูนะคะ แล้วเอ่อยอดอ่อนๆนี่เอาไว้ผัดกินนะคะ ผัดกินหรือแกงกินก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะ วันนี้ใบย่านำเสนอผักดองค่ะ ผักชนิดนี้ใบย่าไม่เคยดองนะคะ แต่ซื้อมากินเยอะค่ะ กินไม่ทันเลยว่าจะลองดองดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะคะ
ยอดอ่อนๆนี้จะเก็บไว้กินนะคะ เอาไว้แกงกิน รสใยเส้นแข็งๆ แบบนี้นะคะ แบบนี้เอาแข็งๆอ่อนนะคะ เหลือแต่เนื้อในค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ ก้านตรงนี้มันแข็งมากเลยนะคะ จะเอาเอาสักลิ้นให้ก้านมาอ่อนลงนะคะ ให้มันแตกอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่อนลงแล้วนะคะ นี่ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าผักทานอะไรนะคะ คล้ายๆคะน้าฮ่อเต้แต่มันไม่ใช่ค่ะมันยาวนะคะแต่ใบใบคล้ายๆ คะน้านะคะ ค่ะอ่อนลงแล้วนะคะ จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้เป็นผักอีกพันหนึ่งนะคะ นี่แต่ก็อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องซอยให้ชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะเพราะว่าต้นมันอ่อน แบบนี้มาแข็งกันได้นะคะกลัวว่ามันจะไม่ เคี้ยวไม่ได้นะคะ ก็เลยจะทำการซอยนะคะ ซอยแบบนี้นะคะ เอามาแช่น้ำเกลือนะคะในนี้มันเป็นน้ำเกลือนะคะ แช่ให้มันนิ่มแล้วเข้าไปใส่ขวดโหลค่ะ แช่ทิ้งไปประมาณสิบนาทีนะคะ ตัวยอดอ่อนก็จะเก็บไว้กินนะคะแต่เราจะเด็ดเลยนะคะ แล้วจะหั่นแช่น้ำเลยนะคะแช่น้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ผัดกินนะคะ ค่ะนี่เมื่อกี้ยออ่อนนะคะ ซอยซอยซอยแล้วก็แช่น้ำล้างน้ำไปสามรอบแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ใส่ตู้เย็นแล้วไว้ผัดกินนะคะ อันนี้ ได้ประมาณเจ็ดนาทีแล้วนะคะ นิ่มลงแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวเข้ามาใส่โหลนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการดองผักของใบย่านะว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะผัดนิ่มแล้วนะคะ จะมาล้างน้ำเกลือออกค่ะ ล้างน้ำเกลือออกนะคะ สักสามน้ำนะคะ โอเคนี่น้ำที่สามแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาใส่โหลกันนะคะ อัดให้แน่นเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการอัดให้มันแน่นๆนะ แล้วมีแบบที่ไม่ไม่ได้ซอยนะคะ เอาไว้ข้างบนค่ะ อัดให้แน่นเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้หุงข้าวนะคะ แต่มันมีข้าวยังมีอยู่ก็เลยเอาข้าวนี่แหละ มันบี้ก่อนนะคะ บี้ให้มันแหลกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ เพื่อให้มีน้ำเข้ามาออกมาแล้วก็จะไปใส่ในโหลค่ะ ใส่โหลเลยนะคะ ข้าวก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ อัดลงไปอีกทีนะคะ น้ำไม่เต็มนะคะ แต่จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่ยากหุงข้าว เดี๋ยวจะเอาน้ำซาวข้าวใส่ลงไปอีกทีนะคะ จะเอาพลาสติกคลุมหน้ามาอีกทีนะคะ อัดลงไปให้แน่นเลยค่ะ ไม่ให้อากาศเข้านะคะ แล้วฝาปิดค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เอาไว้ข้างนอกนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันนะคะ ค่ะมาดูผักที่เราดองกันนะคะ ว่าข้างในเป็นไงบ้าง อันนี้มันเกินมันเกินอาทิตย์หนึ่งนะคะ น่าจะได้แปดแปดวัน วันนี้เป็นวันที่เก้าค่ะ ว้าว เดี๋ยวอันที่ที่ baiya ไม่ได้สับไปตัดเป็นชิ้นๆนะ baiya จะเอาออกก่อนนะคะ เอาออกมาวางไว้ก่อน เพราะว่าเม็ดข้าวมันเยอะมาก คนต้องไปเขย่าเขย่าให้เม็ดข้าวออกก่อนนะคะ ค่ะข้างในไม่ได้เน่านะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เน่านะคะ เพียงแต่ว่าเม็ดข้าวมันติดเยอะก็เอาออกมากองไว้ก่อน เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะคะ ความเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวอยู่ค่ะแต่ว่า ผักนี้มัน เนื้อมันกระด้างหน่อยนะคะมันไม่ค่อยนิ่มอะค่ะ อืม ความเปรี้ยวมันเปรี้ยวค่ะ แต่ว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะมันกระด้างไปนิดนึง แต่เราจะเอาไปตากแห้งนะคะ ใช้กระด้งตากแห้งนะคะ พอเราไปตากแห้งเราต้องบีบน้ำออกก่อน เพื่อมาแห้งเออเพื่อ ไปตากแดดแล้วมันจะแห้งเร็วกว่ากันนะคะ จะเอามาใส่ในกระด้งก็จะไปตากแดดนะคะ ต้องบีบน้ำให้มันแห้งๆก่อน ความเปรี้ยวเปรี้ยวค่ะแต่มันแข็ง เดี๋ยวจะเราชิมเออผักที่เราไม่ได้สับดูนะคะเออนี่นี่เจอละ นี่อันนี้ที่ไม่ได้ไม่ได้ตัดเป็นชิ้นๆนะคะเราชิมดูนะคะ อืมเปรี้ยวมาก เอออันนี้โอเคค่ะนี่โอเค อันนี้ก็จะไปตากแดดเหมือนกันนะคะเดี๋ยวล้างน้ำก่อน ถ้าล้างน้ำเปล่าอ่ะเออความเปรี้ยวมันก็จะหายไปนะคะ ก็ล้างน้ำเดิมนี่แหละค่ะ นี่น้ำเออเข้ามันก็เม็ดเข้ามันก็ออกแล้วค่ะ สีสวยค่ะ เดี๋ยวมาเคลียร์ให้มันอันนี้หน่อยนะคะ ก็ให้มาเออมากระจายกระจายให้มันให้เร็วค่ะ แต่เวลาตากแดดต้องคอยกลับด้านด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปตากแดดกันนะคะ มาไปบนนี้เลยนะคะ แต่ว่าแดดไม่มีนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆน่าจะได้แดดนะคะเพราะว่ามันบังหลังคาอยู่นะคะ ค่ะคลิปทำผักกาดดองก็ ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ